มันบอกพี่เองให้รอจนตั้งท้อง
ใช่ครับพี่
แล้วมันก็โกหกเฮ้ยไอ้คนแบบนี้นี่มันชั่วจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
ต่อที่ว่าต่อมาเลย
พี่สาวผมก็รอ
เออ
รอจนคลอดลูกออกมาชาวบ้านตีฉินนินทา
อืมอืม
ว่ากันเสียหาย
อืม
จนพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจ สุดท้าย ตัดสินใจทิ้งลูกไว้ และพี่สาวผม ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย มันถึงขั้นตายกันเลยเหรอวะเฮ้ยถ้าคนแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้แหมมันเลวจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
เอ็งเล่าต่อสิวะแหมเอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธว่ะเฮ้ย
พอพี่สาวผมตาย
เออ
แม่ทัพคนนั้นมันกลับมาพอดี
อืมอืมอืม
พอมันรู้ว่าพี่ผมตาย มันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
โอ้โหเออเออ
แต่แม่ผมไม่ยอม
อืม
มันเลยบอกกับแม่ผม ว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละ 3,000 บาท
อืมอืม
แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมาลงบันได มันก็ส่งให้คนมาลักเด็ก
เฮ้ยโอ้โห นี่มันมีคนรักเด็กด้วยเหรอวะแหมไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆ
ถึงกูแล้วเป็นเฮี้ยไปเลย
เอ็งต่อที่ว่าไม่พี่นี่โมโหแทนเอ็งแล้ววะเฮ้ย
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
อืม
แม่ผมได้วิ่งตามให้คนรักเด็กมันไป
เออ
สุดท้าย ก็ต้องถูกพวกของมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โอ้
โชคดีกว่าที่แม่จะสิ้นใจ
อืมอืมอืม
ผมมาเจอแม่ระหว่างกลางทาง
อืม
แม่เลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้รู้
เฮ้ย
และก็ฝากความแค้นให้ผมแก้แค้นให้กับแม่ด้วย
ไอ้น้องเอ็งพอเถอะวะเอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธแทนเอ็งไอ้คนประเภทนี้มันมีจริงๆเหรอวะแล้วถ้าเอ็งเจอมันนะพี่ถามสักคำวะเอ็งจะทำยังไงกับมันวะเนี่ยเฮ้ย
ผมตามหามันมา10 กว่าปีแล้วพี่
อืม
ถ้าผมเจอมันที่ไหน
เออ
ผมกลับมันฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลยพี่
เฮ้ยความแค้นตั้ง10 กว่าปีเอ็งเจอมันจะมาฟันฉับเดียวมันคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยน้องพี่เจอผู้ชายแบบนี้นะพี่จะจับมันมัดแขนมัดขาแล้วเอามีดแล่เนื้อเนี่ยทีละชิ้นละชิ้นแล้วโยนเนื้อให้หมามันแดกไปด้วย เอ็งบอกมาที่ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา
ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมด้วยนะพี่
เออบอกอยู่แล้ว
มันมีชื่อว่า
ชื่ออะไรวะ
ไอ้แม่ทัพมนตรา
หลุดจะถวายไทยชโย
กูเหรอเนี่ย
จ้ะ
แล้วทำไมมึงไม่ส่งซิกให้กูเลยล่ะ
ซิกจนหน้ากูจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ทีหลังมึงเอามันไปไกลๆเลยนะ
อะไรวะ
มึงเอามาหากูก็ไม่
มันเพ่
เป็นอะไร
ไอ้น้อง
พี่ตกใจอะไร
เอาตกใจที่มีดทั้งเล่มนะเฮ้ย เอ็งมาคุยกับพี่ไม่ต้องถือมีดถือไม้ก็ได้
สิสู้
อากาศมันเย็นโดนปลายมีดแล้วมันเสียว
อ๋อครับพี่
เออใจเย็น
สู้สิครับ
ขอโทษครับพี่
ๆเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คุยกันมาตั้งนานแล้ว ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไร
ฮะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อพี่เหรอ
ครับ
อ๋อ ผมสมรักครับ
ทำไปทำมาก็ต้องอยู่ค่ายเดียวกับกู
พี่สมรักไอ้น้อง
ครับพี่
สมรัก
สมรักจริงๆนะพี่ไม่ได้โม้ เออ เอ็งชื่ออะไรนะไอ้คนนี้ชื่ออะไรนะ
มันชื่อว่าแม่ทัพมนตรา
ไอ้แม่ทัพมนตรา
พี่รู้จักไหม
เฮ้ยพี่เคย
มันอยู่ในเมืองหรือเปล่า ผมจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว เอ็งต้องใจเย็นๆก่อนนะไอ้แม่ทัพมนตราเนี่ยพี่เคยเจอมันแต่ว่ามันหลายปีมาแล้ว มันน่าจะลงใต้ไปแล้วนะพี่ว่า เคยเจอมันแต่ตอนนี้ไม่เจอนานแล้วไอ้น้อง
แม่ทัพมนตรา
เออเอ็งใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา เอางี้ พี่ว่าหน่วยก้านอย่างเอ็งเนี่ยนะมันเหมาะกับการเป็นทหารเอ็งอยากเป็นพระทหารน่ะ
ถ้าเป็นได้ผมก็เป็นพี่
ถ้าเป็นเขาจะลงชื่อกันเลยเออมาแต่เองเถอะ ชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อสันติ
สันติ ราตรีอ้าวเองก็ลงไปตอบมาดิ ขอโทษ ลืมตัว ขอโทษไอ้เจ้า
พี่
อะไรเลยน้อง
รู้ชื่อแม่ผมได้ไง
ชื่ออะไรแม่เองอะพี่จะไปรู้จักได้ไง
นะ ผมได้ยินพี่พูดอยู่
อ๋อ
พี่รู้จักแม่ผมด้วยเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ใช่
เออพี่เดาเอาก็เห็นมันโตๆเหมือนกันแล้วถูกไหมล่ะ
ถูก
นี่ลูกเดียวกันเลย
เออเดี๋ยวพี่ช่วยตามหาให้มนตราเลยนะหาไม่ยากหรอก เออเองเป็นทหารแล้วนะเดี๋ยวพี่รับเองเลย
ครับพี่
ไป เดี๋ยวไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงให้เรียบร้อยไปเองนำหน้าพี่ไป
อ้าว ผมทหารใหม่จะรู้ได้ยังไงอะพี่
เออเว้ย
พี่ต้องนำผมไปสิ
เออลืม พี่ต้องนำเองเนาะเออใช่ใช่ไว้
แต่ไอ้เต่าคนที่สองผมปิดท้าย
เออพี่ไปก่อนนะ ไอ้เต่า
หืม
ปิดตูดคุณสมรักด้วย ไปนะ
ศพที่หนึ่งแม่ทัพตรา ศพที่สองคนรักเด็ก โอ้โหเพียงตัวตายได้เลย ลื่นอะไรอีกอะ
แม่เขาเรียกจะให้รางวัล
ไปดิ
แม่ทัพมนตรา
เร็วๆ
มึงก็ไปสิ
อย่าให้รอนานนะมึงอะ
ไอ้เต่าพยายามปกปิดความจริง รู้ว่าจรุงสันติน่าเอาจริงครับพี่น้อง จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านราตรี เธอหนีมาหวังโดดน้ำตาย ก็มี แม่ชี มาช่วยเธอไว้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ คนสุดท้าย เธอก็ต้องมาบวชเป็นชี เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร รับชมรับฟังเสียงร้องและบทบาทจากน้องน้ำเพชรกันต่อ